โอ้ย โอ้ยยังไงฮะดอกนี้เรียบร้อย5,600 บาทนะท่านผู้ชม มา ไป สวัสดีครับผมอยู่กับเฮียหมีนะน้องๆ วันนี้เรามาเล่น ค่าย PG เหมือนเดิมฮะไม่รู้ว่าเกมอะไรนะเห็นมันน่าเล่นนะ เฮียเลยเข้ามาเล่น เอาค้างเฉย สักครู่นะ ค้างว่ะเกมค้างว่ะ มา เริ่มที่ bet เท่าไหร่ดีวะ ทุนมา400แบบนี้เราต้องเริ่มที่ bet 10แล้วกันมา มาเริ่มกันที่ bet 10ฮะ เอาหน่อยแล้วกัน ยังไงฮะดอกแรกโอ้โหเลยโอ้โหเลยว่ะเลยว่ะ ยังไงเอ้าเรียบร้อยวายแตกแบบนี้ อะไรครับเนี่ยโอ้โห มาถึงแตกขนาดนี้เลยเหรอวะ ไปกันต่อฮะท่านผู้ชม ไปกันต่อฮะท่านผู้ชม มายังไงดอกนี้แหละดอกนี้แหละมาหรือเปล่า มาไหม มาไหม scatter โอ้ไม่มาว่ะ ยังไงดอกนี้ลิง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 สวยลิงสวยฮะโอ้โหลิงมาแบบนี้วายเต็มกระดานฮะท่านผู้ชม เอ้ย852 บาทเอาเรื่องสัสๆฮะ ไม่เข้าฟรีไม่เป็นไรฮะจ่ายนอกแบบนี้บ่อยๆแล้วกันนะ เอาดิ ดอกเนี้ยต้องมาแล้ว ดอกเนี้ยต้องมาแล้วล่ะเพื่อนๆ โอ้โหยังไม่มาว่ะ เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหวายแตกแบบนี้ โอ้ยไม่ต้องเข้าแล้วฟรีฮะจังหวะนี้ขอขยับ bet ขึ้นเลยแล้วกัน ขอขยับ bet ขึ้นเลยแล้วกันมา ไปที่ bet 105 บาทฮะ เกมมาดีจัดเลยนะวันนี้ bet 100พี่ว่าไงอ่ะ มาหรือเปล่าฮะ โอ้ไม่มาว่ะ เอาดิ เอาดิ โอ้ยสวยสวยสวย ไปไหลกันไปต่อฮะ bet 100จะรอดหรือจะร่วงฮะ เอาหน่อยแล้วกัน เงียบเลยฮะ1,000 5เหมือนป่ะ ไป ตอนนี้เอ้ยอย่าโอ้โห เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะขอเปิดเทเบิลเลยแล้วกัน มา ดอกนี้แหละไอ้เพื่อนรักมาเหอะ scatter โอ้ย โอ้ย โอ้ยยังไงฮะดอกนี้เรียบร้อย5,600 บาทฮะท่านผู้ชม มา ไปยาวๆฮะไปยาวๆฮะ มาเหอะ เหนียวจัดเลยฮะ scatter เกมนี้ scatter เกมนี้เหนียวจัดเลยมาจนได้ฮะท่านผู้ชม เป็นไงเล่าเหนียวไหมล่ะโอ้โห นึกว่าจะเหนียวกว่านี้นะเจอเฮียหมีล่อเข้าไปฮะหายเหนียวเลยฮะ เอาดิ สวย ยังไงต่อ มา สวยเก็บไว้มา เก็บมาเรื่อยๆพ่อรัก ขออีกสวย ไหลไป ลิงทอง มาฮะ สวยงามอยู่สวยงามอยู่ฮะ สวยครับผม ไปอีก5 หมุนนะท่านผู้ชม จะรอดหรือจะล่วงฮะ จะจ่ายหรือเปล่าเท่านั้นแหละฮะฟรีเกมจะจ่ายให้ผมหรือเปล่าฮะ ฟรีเกมจะจ่ายให้เฮียหมีหรือเปล่าเท่านั้นเองนะท่านผู้ชมคนดู อย่างไงดอกนี้ไหวเก็บมาไหวคู่มาสวยงามฮะ เป็น บวกมาอีก2ฮะ เอ้ยไหวเต็มกระดานแบบนี้ล่ะโอ้โห เสียดายฮะ แถวที่4แถวที่4ไม่มีวายฮะถ้ามีนะรู้เรื่องเลยนะ ไป ไหลกันไปต่อยาวๆฮะจังหวะนี้ เหลืออีก3หมุนนะ ขอวายหน่อยเก็บวายมาให้กันหน่อยเร็ว โอ้โหเสียดายไม่มีตัวไหล โอ้โหเสียดายไม่มีตัวไหลฮะท่านผู้ชม จบไปที่เท่าไหร่ฮะจังหวะนี้จบไปที่ 2,000 นะ 2,600 มา ขอไหลนอกดูหน่อยอีกสักหน่อยแล้วกันมาเพื่อนๆไปอีกสักหน่อยฮะ มาเหลือเศษ200พอนะ วันนี้กำไรมาเป็นหมื่นนะท่านผู้ชมนะปัดเศษออกฮะ สำหรับใครอยากให้เฮียหมีเล่นเกมอะไรให้ชมนะในรอบหน้าในวันหน้านะพิมพ์บอกเฮียหมีไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้เฮียหมีขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะเพื่อนๆน้องๆสวัสดีครับผม